หญ้าเต็มเข่งเลยเดี๋ยวเอาไปใส่ใน ถังกัน เอาไว้หมักทำปุ๋ย ใส่เทใส่ในถัง กดลงไป มีอะไรเราก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวเรานี่เราก็เอาเศษอาหาร ที่เรากินเหลือๆมาเทใส่ ในนี้ เดี๋ยวมีฝาปิด ฝาไปไหนเนาะ ฝาไปไหนแล้ว นะคะฝาปิด ไม่มีฝาของมัน หมักไปแล้วถังหนึ่งเอาไปใช้ทำปุ๋ยแล้วพอสองเดือนเอาไปทำปุ๋ยได้ ถังนี้ก็ ถังนี้ก็เป็น เศษ เศษใบไม้ เหมือนกัน เศษใบไม้ที่หมักไว้ เปิดดูสิ เปิดดู โอ้ อืม น่าจะเยอะเริ่มย่อยสลายแล้วล่ะ เดี๋ยวลองเอา อะไรมา เขี่ยเขี่ยดู เอาเสียมไปเขี่ยเขี่ยดูนะ นี่ก็น่าจะสองเดือนแล้วมั้ง ก็ น่าน่าจะย่อยแล้วเนี่ยย่อยสลายแล้ว เราไม่เราไม่มีปุ๋ยคอกเนาะเราก็เอาดิน ก็เอา เศษใบไม้ต้นไม้ต้นหญ้า ใส่ลงไป แล้วก็เอาดินใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำ ก็น่าจะประมาณหนึ่ง ก็เริ่มย่อยแล้วเนี่ย เริ่มย่อยแล้วล่ะ เป็นพลาสติกเอาออก นี่เริ่มย่อยละ เดี๋ยวก็ไปทำปุ๋ยได้แล้วนี่ ไปปลูกต้นไม้ได้ หรือจะเอา มาใส่อีก ให้มันเต็ม เดี๋ยวเอาอันเก่าออกก่อนดีกว่าเนาะแล้วค่อยเอาใส่ แล้วค่อยเอาใส่ก็มีอันที่ย่อยสลายยังไม่หมดก็มี ก็ยังเป็นก้านแต่คิดว่าน่าจะใช้ได้ ใช้ได้แล้วเนี่ย ใช้ได้แล้วแหละ ข้างล่างน่าจะ เปื่อยหมดแล้วข้างล่าง มีมี มีกาบกาบมะพร้าว ที่ยังไม่ ที่ยังไม่ย่อยสลาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ เอาไปใช้ได้แล้วสองเดือนแล้วเนี่ย สองเดือนย่อย เสร็จ เศษหญ้า ย่อยละ เดี๋ยวตากแดดไว้ ตากแดดไว้ก่อนนะ โอเคแค่นี้นะคะคลิปสั้นๆ